new zealand ดินแดนแห่งเมฆยาวสีขาวที่ห่างไกล new zealand เป็นประเทศที่ห่างไกลจากประเทศอื่นๆมากที่สุด ถ้าออสเตรเลียเป็นดินแดนของสัตว์ประหลาด new zealand ก็เช่นกัน เพราะสถานที่แห่งนั้นมีเจ้านกแก้วหนึ่งเดียวในโลกที่บินไม่ได้ แถมเสียงของมันยังดังไกลได้ถึง 5 กิโล สวัสดีครับพบกับผมในช่องเสียงปักษา ในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกันกับนกแก้วคาคาโป นกแก้วหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่สามารถบินได้ เจ้านกแก้วคาคาโปมันมีชื่อสามัญว่า kākāpō ซึ่งมาจากภาษามาวรี มีความหมายว่านกแก้วกลางคืน มันเป็นนกที่อยู่ในวงศ์ Strigopidae เจ้านกแก้วคาคาโปมันมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Strigops habroptilus ในบางพื้นที่นกชนิดนี้จะถูกเรียกว่านกแก้วฮูก อย่างที่ผมได้พูดเอาไว้ครับ มันเป็นนกแก้วที่บินไม่ได้ และแน่นอนครับมันสามารถพบได้เฉพาะที่ new zealand เท่านั้น เจ้านกแก้วคาคาโปมันเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของวิวัฒนาการบนเกาะโดดเดี่ยว จนเกิดลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนนกแก้วชนิดใดบนโลกบรรพบุ